โอ้โหพี่น้องไปนะครับ นี่คือชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะครับมาเที่ยววัดโพครับ วันนี้คนเยอะมากครับ ต้องต่อแถวขึ้นชมนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องยาวหอดพูดครับ ด้านนี้ก็เต็มครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป้าที่โทษดีครับ โอ้โห ต้องมาต่อแถวเนาะ ป้าดิพี่น้อง วันนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ วันนี้วัดโพแทบแตกครับ คนเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ โอ้โห เพิ่นกา แห่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยอันนี้คือหางแถวพี่น้องนะครับ นี่คือหางแถวนะครับ ป๊าดยาวหอดพูดพี่น้องโค้งพูดครับ วันนี้แทรกคิวไม่ได้เพราะว่าชาวต่างชาติเยอะมากครับ โอ้โห นี่พี่น้องด้านนี้เป็นหางแถวนะครับเป็นหางแถว ป้าดิโท โอ้โห วันนี้วัดโพแตกเรียบร้อยครับ เอาแขกไปเข้ามาครับ วันนี้แทบไม่มีคนไทยพี่น้องนอกจากไกด์นำเที่ยวครับ โอ้โห ป้าดิพี่น้องมานะครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ มาต่อแถวเลยครับ หน้าตาไม่ใช่คนไทยเลยพี่น้องชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เพิ่นกับมาเอาถุงใส่รองเท้าเนาะ ด้านนี้เป็นถุงใส่รองเท้าครับ แต่มาแทรกคิวไม่ได้นะครับพี่น้อง ต้องไปต่อแถวครับ ด้านนี้คือหางแถว ป๋อติโต โอ้โห ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เมืองไทยใครก็อยากมาพี่น้องเมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ มาแล้วก็สุขใจนะครับ เมืองไทยก็เป็นเมืองแห่งรอยยิ้มเนาะ Land of Smile ครับ คนไทยก็จิตใจดีครับ มีมิตรไมตรีที่ดีครับ อ่าเลยทำให้ชาวต่างชาติชอบมากนะพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ หางแถวอยู่ตรงนี้ครับ ป๊าด หางแถวต้องตากแดดพี่น้อง ต้องตากแดดนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมได้ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ฝรั่งทั้งนั้นครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ ทำไมใครก็อยากมาครับ โอ้โหนี่ครับ ป๊าด ทางเข้ากับแห่เข้ามาครับ ด้านนี้ก็เป็นทางแถวต่อแถวเข้าชมครับ โอ้โห เอาได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องชมอย่างเต็มที่เนาะ Sorry excuse me โอ้โหนี่พี่น้องเป็นนะครับ เยอะจริงๆครับ ด้านผลไปทางเฮาครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับโอ้โหพี่น้องเป็นนะครับ ป๊าดพี่น้อง วันนี้วัดโพแตกครับแตกเรียบร้อย โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวมาต่อแถว ต่อแถวขึ้นชมวัดโพ โค้งไปพูดครับ โค้งอ้อมหอระฆังพี่น้องครับ โอ้โหวันนี้มาเยอะมากครับ เยอะจริงๆ ป๊าติโทนี่ครับ ด้านนี้ก็หลั่งไหลมาครับ โอ้โห วันนี้แทรกคิวไม่ได้เด้อครับวันนี้ห้ามแทรกคิวครับ ต้องมาเข้าคิวนี่ครับ โอ้โหพี่น้อง <laughs> ดีเจอเนาะ ดีเจอแทนคนไทยครับ ที่ชาวต่างชาติมาเยอะมากครับมาอย่างล้นหลามครับ Welcome to Thailand Welcome to Thailand ครับ โอ้โห ว้าว เยอะจริงๆครับชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย อ๋อดีพี่น้องไปนะครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ยครับ อ๋อ โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ อ๋อติโพ ด้านนี้เป็นหางแถวครับ หางแถวรอขึ้นชมวัดโพครับ ต้องตากแดดพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้บรัต มือไม้สั่นพี่น้อง โอ้โห Welcome to Thailand Welcome to Thailand เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีครับ รอชมคลิปเต็มนะครับพี่น้อง